ผมชื่อเจมส์ ผมโดนข้อหาทำร้ายร่างกายคู่กรณี เลยทำให้ผมต้องถูกฝากขังที่โรงพักแห่งนี้ แต่นั่นยังไม่แย่เท่าการที่ต้องถูกขังในโรงพักที่กำลังจะโดนรื้อถอน และเขาก็กำลังจะย้ายที่ทำการโรงพักไปอยู่ในเขตอำเภอเมือง ทุกอย่างมันเลยดูเงียบเป็นเป่าสาก ผมกินกับข้าวที่เพื่อนเอามาฝากไม่หมด กลิ่นอับชื้นและบรรยากาศโดยรอบ ทำให้ผมรู้สึกผะอืดผะอม นี่ยังไม่นับรวมถึงถังออกซิเจนที่เอามาวางไว้ทำไมก็ไม่รู้ เพื่อนที่มาส่งข้าวบอกกับผมว่ามีตำรวจ2นายนั่งอยู่ตรงเต็นท์สนามหน้าโรงพัก คอยรับเรื่องและคอยเคลียร์เอกสาร ซึ่งคำถามเดียวที่ผมอยากจะรู้คือ ทำไมตำรวจจึงไม่อยู่เวรในสำนักงานล่ะ โดยส่วนตัวผมได้ยินข่าวลือมาว่ามีคนจิตไม่ปกติชอบไปทำร้ายผู้อื่น เลยโดนจับมาขังไว้กับผู้ต้องหาอีก2คนในคดีลักทรัพย์ ตอนกลางดึกจ่าที่เข้าเวรอยู่ได้ยินเสียงร้องของผู้ต้องหาอีกห้อง โดยเรียกให้จ่ามาช่วยเพื่อนที่อยู่ห้องข้างๆ ที่อยู่ห้องเดียวกับคนจิตไม่ปกติ โดยผู้ต้องหาจิตเวชได้เข้าทำร้ายผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งโดยใช้ไขควง ที่นำเอามาจากไหนก็ไม่รู้แทงเข้าไปในลำคอของผู้ต้องหาอีกคน โดยคอของผู้ต้องหาอีกคนนั้นเกือบจะขาด พอจ่าที่ได้เห็นเหตุการณ์ตั้งสติได้จึงรีบเปิดกุญแจเข้าไปในห้องขังเพื่อที่จะช่วย แต่ผู้ต้องหาที่เป็นจิตเวชคนนั้นกลับใช้ไขควงแทงคอของตนเอง ตายในทันที ผมนอนไม่หลับ คิดถึงแต่เรื่องของคดี แต่แล้ว นั่นใครน่ะ จ่าปล่อยผมออกไป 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 จ่าปล่อยผมออกไป